ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ยืดผมมาตลอดชีวิต หรือว่ายืดผมมาแล้วเป็นเวลานาน และกำลังคิดว่า ถ้าวันหนึ่งอยากจะหยุดยืดผมเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมสามีข่าวดีมาบอกค่ะ มีคนลองมาแล้ว และก็ทำได้จริงๆด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ คุณเคยลองถามตัวเองไหมคะ ว่าทำไมฉันจะต้องไปยืดผมด้วยคำตอบส่วนใหญ่ที่สาได้รับก็คือก็ผมมันหยิกมากก็ผมมันฟูก็ผมมันไม่เป็นทรง ไม่รู้จะจัดการกับผมหยิกยังไง และคุณเคยลองชั่งน้ำหนักดูไหมคะว่า ระหว่างการที่คุณไปยืดผมเนี่ยไปรับสารเคมีมาแล้วไหนจะต้องเสี่ยงกับการมีผมช็อตด้วยเนี่ย มันคุ้มไหมกับการที่คุณจะตัดสินใจไปยืดผมอีกครั้งหนึ่งเคยลองนั่งชั่งน้ำหนักดูไหมคะว่าระหว่างข้อดีกับข้อเสียของการที่คุณไปยืดผมเนี่ยมันคุ้มไหมข้อเสียก็คือคุณต้องจ่ายเงินให้กับช่างทำผมใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าผมที่ยืดออกมาเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าผมมันจะช็อตไหมผมจะร่วงไหมแต่ ถ้าคุณโชคดีเจอช่างดีจ่ายเงินไปแล้วผมออกมาตรงสวยพริ้ง คุณก็อาจคิดว่า มันก็คุ้มนะที่จะลองเสี่ยงไปยืดผมดูจากประสบการณ์ที่สาให้คำปรึกษากับเพื่อนๆหลายๆคนเกี่ยวกับภาวะผมเสียหลังยืดเนี่ยหลายๆคนบอกว่าไม่คุ้มเลยค่ะกับการที่ต้องไปยืดผมจ่ายเงินเอาสารเคมีมาใส่ผมแล้วก็ต้องมานั่งกลุ้มใจว่าโอ๊ยผมเสียหลังยืดผมช็อตหลังยืดจะทำยังไงดีบางคนเนี่ยบอกสาว่าไม่จริงหรอกไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางอื่นได้นอกจากการยืดผมจะทำยังไงกับผมล่ะเพราะผมเนี่ยมันหยิกมันฟูมันย้องมันย้อยมันไม่เป็นทรงมันไม่มีความมั่นใจในตัวเองซะเลยสามีน้องคนหนึ่งนะคะเข้ามาปรึกษาสาเกี่ยวกับผมเสียหลังยืดไม่รู้จะทำยังไงดีอยากหยุดยืดผมให้สาแนะนำให้หน่อยสาก็แนะนำไปค่ะว่าให้ตัดผมส่วนที่เสียจากการยืดออกสาบอกไปอย่างนี้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาขอคำแนะนำนะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันทำได้จริงๆแล้วก็มีคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วด้วยอย่างน้องคนนี้นะคะเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาผมเสียหลังยืดสาก็แนะนำไปค่ะว่าลองไปตัดผมดูนะจ๊ะตัดส่วนที่มันเสียออกแล้วก็มาเริ่มบำรุงดูแลรักษาผมใหม่เชื่อไหมคะเพียงแค่5วันหลังจากที่น้องคนนี้เขาหันกลับมาดูแลรักษาผมหยิกอย่างจริงจังน้องเขามีความสุขสุดๆกับชีวิตในตอนนี้เพราะว่าเขารักผมหยิกของเขามากเห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแค่คุณเริ่มต้นดูแลรักษาผมหยิกของคุณอย่างจริงจังแก้ปัญหาไปทีละจุดค่ะถ้าผมมันเสียมันชี้ฟูก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่มีมอยเจอไรเซอร์เพียงพอกับลักษณะเส้นผมของคุณที่จะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของคุณทำให้ผมของคุณนั้นมีน้ำหนัก นุ่มแล้วก็จัดทรงง่าย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีผมหยิกมาก และผมหยิกของคุณนั้นไม่เป็นระเบียบ ไม่เป็นทรง ไม่เป็นลอนเอาซะเลย ก็มองหาผลิตภัณฑ์ครีมจับลอน หรือว่า curl cream นะคะ ที่จะไปช่วยให้ลอนผมของคุณนั้นดูเป็นทรงสวยตลอดทั้งวัน สาขอยืนยันจากประสบการณ์ตรงส่วนตัวของสาเลยนะคะ การที่คุณมีผมหยิกเนี่ยมันไม่ได้เป็นปมด้อยให้กับตัวคุณเองเลยค่ะ แต่นั่นเป็นจุดเด่นให้กับตัวคุณต่างหาก เพียงแค่คุณต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษาสภาพเส้นผมที่คุณมี เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอยู่กับผมหยิกธรรมชาติของคุณได้อย่างมีความสุขแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิกเข้ามาปรึกษาสาได้นะคะหรือทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะให้สาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิก หรือแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลรักษาผมหยิก ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสา สารออยู่นะจ๊ะ ถ้านี้เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย